สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การใช้สำนวนไทยคำสุภาษิตและคำพังเพยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิตินันท์ จรัสวงศ์ เลขที่ 10
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chonthicha Thontsaphanon เลขที่ 12 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัชชา วิรศิลป์เลขที่14ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรธีราศิริธรรมเลขที่ 20 ค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ประเทศไทยมีการใช้ภาษาไทยที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของไทย เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารพูดคุยระหว่างกัน ก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ และเสริมสร้างบุคลิกภาพของคนในชาติให้มีความเป็นไทย ใช้สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ให้สามารถประกอบธุรกิจ การงานและดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม ภาษาไทยจึงเป็นสมบัติของชาติที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่คู่ชาติไทย การเปลี่ยนไปของกาลเวลาที่ทำให้คนไทยในปัจจุบันมีการเข้าใจภาษาที่ผิด มีการใช้คำไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมแก่การสื่อสาร ซึ่งบางอย่างเป็นคำที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คน ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น ทางที่ดีและทางร้าย จนมีการนำสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรียบเรียงถ้อยคำใหม่ในเชิงสั่งสอนหรือเปรียบเทียบ จึงเกิดมาเป็นสำนวนไทย คำสุภาษิตและคำพังเพย แต่ละคำจะคล้ายกันมากจนแยกกันแทบไม่ออก ในความเป็นจริงแล้วทั้งสามมีความแตกต่างกันอยู่ โดยที่สำนวนไทยเป็นการพูดเชิงเปรียบเทียบและมักจะแปลความหมายตรงๆ เป็นสุภาษิตจะเป็นเชิงสั่งสอนให้ข้อคิด และสุดท้ายคำพังเพยจะเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบของสองสิ่ง ทางคณะผู้จัดทำโครงงานเรื่องการใช้สำนวนไทย คำสุภาษิตและคำพังเพย ที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย เพื่อให้เห็นว่าในปัจจุบันนี้เกิดปัญหาการใช้คำที่ผิด เพื่อรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสำนวนไทย คำสุภาษิตและคำพังเพย ที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เหมาะแก่การศึกษา และเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ศึกษา โดยสามารถนำสิ่งที่ศึกษามาเผยแพร่ให้บุคคลทั่วไปได้มีความรู้เข้าใจ
วัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อศึกษาการใช้สำนวนไทย คำสุภาษิต และคำพังเพย 2 เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสำนวนไทย คำสุภาษิต และคำพังเพยค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1 ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้สำนวนไทย คำสุภาษิต และคำพังเพย 2 ได้ทราบความแตกต่างของสำนวนไทย คำสุภาษิต และคำพังเพยค่ะ
นิยามศัพท์นะคะ สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านานค่ะ มีความหมายไม่ตรงตัว หรือความหมายอื่นแฝงอยู่ เป็นการกล่าวถึงเพื่อเปรียบเทียบเหตุการณ์ ให้คติหรือแง่คิด เป็นภาษาที่สั้นๆ กระชับ งดงามคมคายค่ะ คำสุภาษิตคือ ชุดคำในภาษาไทยที่เป็นการสร้างคำที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยค่ะ และเป็นเชิงสั่งสอนให้ข้อคิดค่ะ ตักเตือนในทางบวกหรือให้ความหมายในแง่ดีเป็นหลักค่ะ คำพังเพยคือ สำนวนที่ใช้กล่าวเปรียบเปรยมีความหมายเป็นกลางค่ะ เพื่อให้ตีความหมายเข้ากับเรื่องราวได้ บางทีมีลักษณะเป็นการเสียดสี ประชดประชัน ว่ากล่าวหรือเหมือนเป็นการเพื่อตำหนิ ตักเตือน บางทีเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพพจน์ค่ะ
ก็วิธีการดำเนินงานนะคะ โครงงานนี้สร้างขึ้นมาเพื่อหาความแตกต่างระหว่างสำนวนไทย คำสุภาษิตและคำพังเพย โดยการดำเนินงานของคณะผู้จัดทำนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1. ค้นคว้าและสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ 2. วิเคราะห์ข้อมูล และ 3. รวบรวมและสรุปข้อมูลค่ะ ก็
ขอบคุณค่ะ